ยิง ad สายอาหารเสริมยังไงนะคะ ไม่ให้โดนปิดบัญชีบนช่อง TikTok นะคะ วันนี้โค้ชแอ้นะคะ มีเทคนิคดีๆนะคะ ในการหานะว่าวิธีการยังไงนะคะ ที่เราจะไม่โดนปิดบัญชี โดยเราใช้คำที่สามารถสื่อไปได้นะคะ ว่าลูกค้าของเราเนี่ยกินแล้วจะขาวนะคะ วันนี้โค้ชแอ้มีเทคนิคดีๆนะคะแต่ก่อนจะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องโค้ชแอ้ไว้นะคะ โค้ชแอ้มีเทคนิคดีๆนะคะ ในการยิง ad บน TikTok หรือการทำออนไลน์แบบง่ายๆนะคะ มาให้ทุกๆคนฟัง งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ให้ทุกคนมาที่ TikTok นะคะ Library นะคะ โดยพิมพ์มาจาก Google นะคะ เราก็จะโชว์หน้านี้ก็คือเป็นหน้า Top Ad นะคะ ของช่อง TikTok นะคะ ก็คือเราจะสามารถดูได้เลยว่า เอ๊ะ ถ้าเราเป็นสินค้าเกี่ยวกับพวก อย่างเช่นพวกประกันชีวิตใช่ไหมคะ เราจะใช้แบบไหนได้บ้าง หรือสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ สายเกี่ยวกับอาหารเสริมนะคะ วันนี้โค้ชแอ้นะคะ ก็มีไอเดียเนาะที่เขาใช้ในการยิง ad นะคะว่าอันนี้ยิง ad ผ่านนะคะ โดยเขาใช้เนี่ยตัวอย่างแบบนี้นะคะในการยิง ad นะคะทุกคนก็คือเราสามารถใช้คำที่เคลมคล้ายๆได้นะคะ โดยที่เราไม่มีคำว่าขายนะคะ ทุกคนลองเอาเทคนิคดีๆนี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วก็จะทำให้ ad ของคุณปังแน่นอนเลยนะคะ